Do you mind เดี๋ยว มาแค่นี้แหละโปรโมทอยากรู้ว่าทุกคนดูแล้วเป็นยังไงนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะแล้วก็ รอ ที่จะดูอย่างเป็นทางการนะ อี พี หนึ่ง วันที่ยี่สิบหก มิถุนายนเวลาสองทุ่ม ออนทุกวันพุธกับพฤหัสนะฮะ อ่าออนทุกวันพุธพูดลงจากออนทุกวันพุธ พฤหัสเวลาสองทุ่มทาง วี ไอ ยู ใช่ รอดูเลยว่าสิ มันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวจะไปแล้วนะฮะ ดึกๆแล้วก็ พักผ่อนนอนหลับนะฮะคืนนี้ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย